ห้องเสื้อวราภรณ์ตัดเย็บเสื้อผ้าสตรี ประสบการณ์มากกว่า 30 ปี ห้องภาพดีเจจ๊ะเอ๋บ้านผือ ถ่ายรูปด่วน ถ่ายเอกสารสีขาวดำ ครบวงจร แคนตัสลุงเอ๋บ้านผือ ศูนย์รวมแคนตัสตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภู ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องเล่าข่าวบ้านผือ วันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ 9 พฤศจิกายน 2567 นะครับ ผมอยู่กับผมสวัสดิ์ เครือพิมาย วันนี้ก็อุบัติเหตุนะครับ คุณตาอุทิศ แสงสานาแพงสานะครับ ชายชรานะที่จูงจักรยานยนต์นะครับ จูงที่ริมทางนะครับ ด้วยความมืดจยยชนท้ายจักรยานของคุณลุงนะครับผม ทำก็ให้ผู้ขับจยยได้รับบาดเจ็บนะครับ นะครับ ข่าวคืบหน้าก็จะเข้าไปชมภาพเหตุการณ์จริงๆ เลยนะครับผม นะฮะ เป็นภาพประกอบนะครับผม นะฮะ เชิญเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวบ้านผือเลยนะครับผม ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เรื่องเล่าข่าวบ้านผือ อยู่กับผมสวัสดิ์ เครือพิมายนะครับ เรื่องเล่าข่าวบ้านผือวันนี้ก็มีอุบัติเหตุนะครับ อยู่ที่อุดรธานี จังหวัดอุดรธานีนะครับผม จักรยานยนต์ของคุณตาอุทิศนะครับผม ที่จูงรถจักรยานนะ ด้วยความมืดอยู่ริมฟุตบาทนะ มอเตอร์ไซค์ที่ไม่เห็นจักรยานลุงนะครับผม ชนท้ายจักรยานนะ ให้จยยพลิกคว่ำได้รับบาดเจ็บนะครับ เจ้าหน้าที่ยึดทั้งจักรยานและจักรยานยนต์นะครับผม ผู้กรณียึดไว้ที่โรงพักนะ เพื่อสอบสวนต่อไปนะครับ ว่าเหตุในครั้งนี้ใครผิดใครถูกนะครับ จะได้ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนั่นเองนะครับ นะฮะ ก็คร่าวๆก็คือจักรยานคุณตาอุทิศนะครับ เมื่อกลางดึกของ คืนที่ผ่านมานะครับวันเสาร์ที่ 9 พฤศจิกายน 2567 อาสากู้ภัยมูลนิธิส่งเสริมธรรมจุดบริการกุดจับได้ช่วยเหลือเหตุคุณตาอุทิศแพงสาชายชราที่จูงจักรยานที่อยู่ริมทางนะฮะเพื่อจะกลับบ้านที่เชียงยืนหมู่ 9 ด้วยถนนที่มืดมีจักรยานยนต์นะฮะได้ขับชนท้าย รถนะครับ ผู้ขับจยย.ได้รับบาดเจ็บนะครับเจ้าหน้าที่ พลเมืองดีได้แจ้งไปที่ เจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจนะครับผมสายตรวจ นะครับ เมืองอุดรธานี นั่นเองนะครับผม ลงพื้นที่ได้ตรวจสอบในพื้นที่ที่เกิดเหตุ จักรยานและมอเตอร์ไซค์นะครับผม ได้ชน นะครับได้ชนแล้วก็ได้ยึดจักรยานและรถจักรยานยนต์นะครับไปที่โรงพักนะครับผม ทั้งคู่กรณีทั้งสองนะครับเพื่อสอบปากคำหาข้อเท็จจริงต่อไปว่าใครผิดใครถูกในกรณีที่เหตุเกิดรถมอเตอร์ไซค์ชนท้ายรถจักรยานนั่นเองนะครับเราไปดูภาพเหตุการณ์กันแล้วกันนะครับผมภาพแรกเลยก็แล้วกันนะครับผมภาพมอเตอร์ไซค์นะครับ นี่ครับผม นี่ภาพมอเตอร์ไซค์นะครับผมอยู่ในที่เกิดเหตุนะครับ มืดนะมันมืดนะเขาว่าอย่างนั้นมืดนะครับผม นี่นะครับ นี่กู้ภัยนะครับผมกู้ภัยมูลนิธิส่งเสริมธรรมจุดบริการกุดจับนะครับได้ช่วยเหลือคุณตานะครับนี่คุณตาอยู่นี่นะครับผม นี่ฮะคุณตานั่งอยู่นี่นะครับผมที่เสาไฟฟ้านี่จักรยานพังนะจักรยานชนท้ายจักรยานก็ว่าอย่างนั้นนะครับผมนี่ครับนั่งอยู่นี่ครับโอ้น่าสงสารเนาะนะครับผมคุณตาก็จูงรถจักรยานนี่แหละครับผม นะฮะ ก็อ่านตามข้อมูลนี้ก็แล้วกันนะครับท่านผู้ชม นะครับผมขึ้นให้ดูแล้วนะครับผมแล้วมาดูภาพเหตุการณ์หนึ่งนะครับ นี่มอเตอร์ไซค์นะก็เน้นดูมอเตอร์ไซค์นี่กับมอเตอร์ไซค์ล้มเลยนะครับผม พลเมืองดีมาเห็นเหตุการณ์นะครับผมนะและแจ้งเจ้าหน้าที่นะฮะให้ลงมาตรวจสอบเจ้าหน้าที่ก็ลงมาอย่างรวดเร็วทันใจนะครับผมแล้วก็มาสอบปากคำ นะฮะ ถ่ายภาพบันทึกภาพนะฮะบันทึก ประจำวันไว้เป็นหลักฐานนะฮะ แล้วก็พาทั้งคู่นะครับ พร้อมรถจักรยานยนต์คู่กรณี เอายึดเอาไว้ที่ ที่ สถานีตำรวจ เมืองอุดรธานี นะฮะ นะครับผม ลุงดูลุงตาลก็แล้วกันนะครับผมนี่ จอดไว้นะครับ เนี่ย จูงรถนะเพื่อจะกลับบ้านนะครับจูงรถเพื่อจะกลับบ้านนั่นเพิ่นก็อายุเยอะแล้วนะครับกลับบ้านทางมืดๆนะครับผม น่าจะติดไฟแสงสว่างนะครับ นี่กรณีดังกล่าวนี้ครับผมเจ้าหน้าที่เห็นแล้วก็ลองพิจารณาดูเส้นทางนี้นะฮะ ควรจะติดหรือไม่ติดเพราะมันเกิดเหตุอย่างนี้น่าจะติดนะครับผม นะฮะน่าจะติด นะครับ ก็ เรื่องราวก็เป็นอุทาหรณ์เนาะ มืดๆไม่มีไฟปกติแล้วน่าจะติดไฟแวบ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 นะอยู่ท้ายรถเนาะ เหมือนหิ่งห้อยนะครับผมนี่เป็นอย่างนี้นะครับภาพเหตุการณ์นะครับผมนี่ครับผมโอ้นะครับนี่ชนปึ้ง อันนี้นะครับก็ลงมาตรวจสอบและจักรยานล้มนี่โอ้โห ผู้มาจักรยานยนต์นี้เจ้าคนขับรถจักรยานยนต์นี้ได้รับบาดเจ็บนะครับผม นะอ่านเนื้อหาตามนี้ก็แล้วกันนะครับนะฮะ ที่ภาพประกอบไว้ให้นะครับผมอ่ะดูอันแรกเลยนะครับนี่ครับผม นะฮะ นี่ครับผม นะครับท้ายนั่นเองนะครับผม พลิกคว่ำเลยนะครับโอ้ ก็บาดเจ็บนะครับแต่ทรัพย์สินทางราชการไม่เสียหายนะครับ นะไม่เสียหายนะครับผม ครับเป็นยังไงบ้างครับผมเหตุการณ์เล็กๆน้อยๆก็เป็นอุทาหรณ์นะครับนำภาพเรื่องเล่าข่าวบ้านผือก็นำมาออกอากาศนะถนนที่มืดนะครับที่เกิดเหตุการณ์เมื่อ ค่ำคืนวันที่9นะครับนี่เกิดอุบัติเหตุอย่างนี้ก็เจ้าหน้าที่หรือว่าหน่วยงานที่รับผิดชอบถนนเส้นนี้ก็ควรจะติดไฟหรือว่ายังไงก็ลงมาดูก่อนนะครับ นะลงมาดูก่อนแล้วก็เก็บข้อมูลแล้วก็เอาเก็บและข้อมูลนี้ไปเข้าที่ประชุมแล้วก็ปรึกษาหารือกันนะครับถนนเส้นนี้มันมืดนะฮะทำให้เกิดอุบัติเหตุให้ลุงได้รับความบาดเจ็บ ได้บาดเจ็บนั่นแหละครับผมไม่ถึงกับเสียชีวิตนะครับผมนี่ก็เหตุการณ์ในครั้งนี้ก็ ขอแสดงความเสียใจกับผู้บาดเจ็บนะฮะทั้งสองเลยนะครับผม นะฮะบาดเจ็บลุงเขาก็แก่แล้วเนาะเขาก็ปั่นไม่ค่อยได้เขาก็จูงเนาะอาจจะกลับบ้านเชียงยืน หมู่ 9เลยมาเกิดอุบัติเหตุซะก่อนนะครับผมกับเรื่องเล่าข่าวบ้านผือนะครับผม คุณสวัสดิ์เครือพิมายนะครับได้หมดเวลาลงนะครับผมก็สวัสดีครับ ครับผม นะข่าวเกร็ดเล็กๆน้อยๆนำมาฝากนะครับผมยังไงก็ฝากเรื่องเล่าข่าวบ้านผือนะฮะช่องใหม่นะครับของอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีดำเนินรายการควบคุมดูแลโดย คุณสวัสดิ์เครือพิมายนั่นเองนะครับผมนะฮะยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับนะฮะท่านผู้ชมผู้ฟังนะครับกดติดตามกด ไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วก็ขอบคุณมากนะครับผมก็เป็นรายการใหม่เรื่องเล่าข่าวบ้านผืออาจจะไม่เด่นไม่ดังอาจจะไม่คล่องนะครับการอ่านข่าวนะครับผม ก็เรามาเล่าให้ฟังเฉยๆนะครับผมแล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆเรายอมรับนะครับนะฮะสิ่งไหนที่เราไม่ทำหรือว่ายังไงก็ สิ่งไหนที่เราไม่ทำ มันก็ไม่เกิดอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมครับผมไม่กล้าที่จะแสดงออกนะครับผม ยังไงก็เป็นกำลังใจให้เรื่องเล่าข่าวบ้านผือผู้ ดำเนินรายการก็สวัสดิ์เครือพิมายนั่นเองนะฮะข่าวท้องถิ่นบ้านผือทีวีนิวนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอฝากไว้ด้วยครับร้านตัดเย็บเสื้อผ้าวราพรประสบการณ์มากกว่า30 ปีนะครับ แล้วก็ห้องภาพดีเจเจเอนะครับถ่ายรูปด่วน จำหน่ายกรอบรูปทำกรอบรูปตั้งหน้างานศพด้วยนะครับถ่ายเอกสารสีขาวดำครบวงจรเลยนะครับผมแล้วก็แคนตัสลุงเอบ้านผือศูนย์รวมแคนตัสอยู่ที่ห้องเสื้อวราพร ตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภูมิร้านเปิด6 โมงเช้าปิด2 ทุ่มนั่นเองผู้สนับสนุนรายการนะครับ ครับผม นะฮะก็ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับผมที่ ลงมาดูแล แล้วก็ ที่เหตุเกิดในครั้งนี้นะครับผม นะปลอดภัยปลอดภัยนะครับผมบาดเจ็บเล็กน้อยปลอดภัย คุณลุงนั้นก็พลเมืองดีก็ได้ส่งกลับบ้านนะครับผม นะฮะอาจจะตรวจสอบอาจจะ สอบปากคำเรียบร้อยแล้วล่ะครับนะทั้งคู่นะครับผมกรณีดังกล่าวนี้นะฮะเกิดอุบัติเหตุนะครับ คงจะเรียบร้อยแล้วครับคงจะตกลงกันได้นะครับผมขอให้เป็นเช่นนั้นนะครับ ครับผมสวัสดิ์เครือพิมายเรื่องเล่าข่าวบ้านผือ ข่าวท้องถิ่นบ้านผือทีวีนิว สวัสดีครับ